สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะฮะแฟนๆช่อง Ghost Movie Official ทุกท่านนะครับวันนี้ผมประพันธ์ศรีปัญญานะครับก็อยากจะมาพูดถึงนะครับหนังสั้นเรื่องหลอนข้างทางกันหน่อยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมรับชมรวมทั้งคอมเมนต์กดไลค์ให้กับ ช่องของเรานะฮะโดยเฉพาะหนังเรื่องหลอนข้างทางที่เราเพิ่งจะ นำลงนะฮะทางช่อง YouTube ได้ประมาณ2ถึงเกือบ3สัปดาห์แล้วนะครับ ก็มียอดวิวพอประมาณนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะฮะก็อยากจะมารีวิวนะฮะด้วย เหตุผลที่ว่านะครับก็จะมีคนถามหลายๆอย่างนะครับเช่น ทำไมหนังมันถึงสั้นไปนะฮะ คือจริงๆโดยมาตรฐานก็ไม่ถือว่าสั้นนะฮะอยู่ประมาณที่20นาทีนะฮะแต่บังเอิญว่าช่วงที่ผมตัด จบนะครับมันจบแบบห้วนๆอ่ะมันเลยดูเหมือนสั้นๆเหมือนคนกำลังอินกำลังสนุกกับหนังแล้วอยู่ๆก็ตัดจบ มันเลยค้างเติกเหมือนอารมณ์แบบอ้าวจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะฮะก็เกิดจากการตัดนะฮะตัดบางฉากออกไปนะครับเพราะว่า เหมือนงบประมาณเรามีจำกัดนะถ้าจะต้องเพิ่มฉากนี้เข้ามาเพิ่มฉากนี้เข้ามาเพื่อให้หนังมันดู สนุกเพิ่มขึ้นนะฮะแต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นซึ่งอันไหนที่เราคิดว่าพอจะปรับเปลี่ยนแล้วก็ตัดให้มันกระชับได้เราก็จะทำนะครับผมงานนี้นะฮะเราได้นะครับน้องปูเปี้ยวนะครับ มารับบทเป็นนางเอกนะครับผมแล้วก็ได้น้องติ๊กนะครับก็มารับบทเป็นพระเอกนะฮะก็คือเป็น2ตัวเด่นที่เป็นแฟนกันที่กำลังจะแต่งงานกันแล้วก็เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับแล้วพอถึงช่วงที่จะต้องกลับ นะฮะกลับกรุงเทพนะฮะก็บังเอิญนะฮะมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันนะฮะเรียกว่างานเข้าไม่รู้ตัวกันเลยนะฮะก็ทะเลาะกันจนผู้หญิงเนี่ยรู้สึกโกรธและโมโหมากๆนะฮะก็คือฟิวขาดอารมณ์นั้นนะก็คือ ขอลงกลางทางเลยจะกลับเองนะครับ ส่วนทางพระเอก ก็ตามนั้นนะฮะก็ด้วยอารมณ์โมโหเหมือนกันนะฮะว่าเกิดจากการทะเลาะกันนะครับก็เลยปล่อยให้นางเอกลงกลางทางนั่นเองนะฮะเป็นที่ไปที่มาของหลอนข้างทางนะฮะซึ่งจริงๆ เราควรจะเล่าประวัติหน่อยเนาะในหนังว่าจริงๆเส้นทางเส้นนี้ มันเป็นเส้นทางที่เปลี่ยว นะฮะผู้คนที่อาศัยอยู่ย่านนั้นนะฮะจะไม่สัญจรในยามค่ำคืนนะฮะบนถนนเส้นนั้นนะฮะเนื่องจากว่า มันมีประวัตินะฮะที่มีการนะครับมีคนที่ จรจัดนะฮะคนที่เก็บขยะนะฮะแล้วโดนรถชนตายตรงนั้นนะฮะริมถนนข้างทางนะฮะที่คอยมาหลอกหลอนคน ละแวกนั้นนะฮะจนเขาล่ำลือกันแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครใช้ถนนเส้นนั้นนะฮะก็จะเป็นถนนที่ใช้ผ่านเฉพาะคนที่นะฮะเดินทางไกลจริงๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยอมรับนะฮะว่าเรายังเป็น <coughs> น้องใหม่นะฮะในวงการทำหนังสั้นนะครับ ไหนจะเรื่องของงบประมาณไหนจะเรื่องของบุคลากรนะฮะคือคนที่เข้ามาร่วมทีมนะฮะก็ไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นในเรื่องการลงทุนต่างๆที่เราจะต้อง ใช้จ่ายในกองนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละนะฮะซึ่งเราก็จะต้องรวบรวมนะฮะเพื่อที่จะมาทำหนังหนึ่งเรื่องมันก็เลยจะต้องใช้เวลานานหน่อยเนื่องจากว่าช่องเรามันยังไม่มีรายได้เข้ามานั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะฮะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับก็จะมีปุ่ม Super Thanks นะครับก็คือคุณสามารถนะครับ เป็นกำลังใจให้เราได้นะฮะโดยการกดปุ่มนี้นะฮะก็จะมีการ นะครับสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนก็เชิญนะฮะหรือใครที่ดูหนังนะฮะของเราอยู่นะฮะตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4เรื่องนะครับตั้งแต่ฉันจะรอคุณนะครับ เป็นหนังเมื่อ3ปีที่แล้วนะแล้วก็มีเรื่อง แบงค์เก่านะครับแล้วก็เรื่อง103ห้องหลอนนะฮะรวมไปจนถึงเรื่องล่าสุดนี้ก็คือหลอนข้างทางนะครับก็ใครที่เข้าไปรับชมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะฮะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเราเช่นกันครับตอนนี้นะฮะเราก็มีแผนนะครับมีที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้เลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องช่องมองหลอนสยองนั่นเองนะครับเป็นหนังที่ มีหักมุมนะฮะมีสนุกแน่นอนนะฮะเรียกว่าหลอนสมชื่อจริงๆนะครับส่วนจะหลอนเพราะอะไรเหตุไหนเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันในหนังนะครับว่า มันหลอนยังไงแล้วมันจะสนุกหักมุมตรงไหนนะครับสนุกแน่นอนนะฮะเพราะหนังเรื่องนี้เราใช้นักแสดงเยอะพอสมควรนะครับแล้วเราก็ ใช้ตึกหรูในการถ่ายทำนะฮะก็ต้องขอบคุณไปถึงเจ้าของห้องนะฮะที่อนุญาตให้เราได้เข้าไปใช้พื้นที่ในการถ่ายทำด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะฮะที่เข้ามาร่วมงานกันในครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็นะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องหลอนข้างทางนะฮะที่ผมมารีวิววันนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ นะครับมีคนคอมเมนต์ว่า มันมืดไปด้วยนะฮะซึ่งจริงๆถ้าจะจัดให้มัน สลัวสลัวเนี่ยมันต้องใช้ไฟที่เยอะนะฮะโดยที่อย่างที่บอกว่า ช่องเรามันจะ มีอุปกรณ์ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่เราก็จะพยายามพัฒนานะเรารู้ว่าตรงไหนที่จะต้องแก้ไขเราก็จะพยายามแก้ไขแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะทุกคนที่ คอมเมนต์เข้ามานะฮะเพื่อติชมต่างๆนะครับเพื่อเราจะได้นำไปนะครับ พัฒนาในครั้งต่อๆไปนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับช่อง Ghost Movie Official นะครับก็ผมเองนะฮะเป็นคนถ่ายทำแล้วก็กำกับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของบทด้วยนะฮะอย่าง เรื่องหลอน ข้างทางอย่างเงี้ยก็มีคุณยูกินะฮะช่วยเขียนบทนะครับแล้วก็มีเรื่องล่าสุดนี้ก็ช่องมองหลอนสยองนะครับก็จะได้คุณอิงการนะครับ เป็นเจ้าของบทนะฮะรวมไปจนถึง เรื่อง103ห้องหลอนนะฮะก็เป็นคุณอิงการนะฮะที่เป็นคนเขียนเรื่องขึ้นมานะครับแล้วผมก็ไปขอเข้ามาทำหนังสั้นนี่แหละฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ